เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมคือเมื่อวานนี้ ราชกิจจานุเบกษาฉบับทะเบียนฐานันดรประเภทขอเล่มที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตอนที่ ยี่สิบเก้า ขอลงวันที่ สิบสอง ธันวาคมปี ห้าเจ็ด มีประกาศเรื่องการลาออกจากฐานฐานันดรศักดิ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีโปรดมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร ได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารเป็นลายลักษณ์อักษรว่า ขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศณวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีที่ หกสิบเก้า ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี นี่เป็นประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ